ขอต้อนรับสู่การเดินทางสุดพิเศษบนเส้นทางรถไฟสายประวัติศาสตร์กรุงเทพโคราช 124 ปี วันที่ 21 และ 22 ธันวาคมนี้ โดยเพจ Facebook และ YouTube Channel สุรเสียงพลับพลาสวรรค์ ร่วมกับจ่าบอลคนรักรถไฟ ร่วมส่งท้ายปี 2024 กับทริปรถไฟจะไปโคราช สัมผัสลมหนาวบนพื้นที่โอโซนอันดับ 7 ของโลก อุทยานแห่งชาติทับลาน โดยโปรแกรมสุดว้าว กับการเดินทางด้วยขบวนรถดีเซลรางด่วนพิเศษปรับอากาศ ชมหัวรถจักรไอน้ำประวัติศาสตร์ฮาโนแม็ก 261 พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ไม้กลายเป็นหินแห่งเดียวในประเทศไทย และ 1 ใน 8 แห่งของโลก ตื่นตาตื่นใจกับพิพิธภัณฑ์ช้างดึกดำบรรพ์และพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ จากนั้นพร้อมเดินทางสู่ห้วงอวกาศ กับศูนย์วิจัยดาราศาสตร์ท้องฟ้าจำลอง สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นของหมู่ดวงดาวนับล้านในจักรวาลตบท้ายวันแรก ด้วยอาหารมื้อพิเศษ พร้อมกิจกรรมร้องเพลงคาราโอเกะณที่พักบรรยากาศวิวเขาวังน้ำเขียว มีให้เลือกหลากหลายสไตล์ ทั้งบ้านดิน และรถบ้านสไตล์คันทรีกับการพักผ่อนที่แสนวิเศษ พร้อมเริ่มต้นเช้าวันใหม่ ท่ามกลางปุยหมอก เดินชิวๆเก็บผลองุ่นสดๆ จากไร่ จากนั้นออกเดินทางสู่โลกแห่งจินตนาการ พบกับซุปเปอร์ฮีโร่ในตำนาน ที่รังสรรค์ขึ้นมาจากเศษเหล็ก ณ อาณาจักรหุ่นเหล็กโคราช จากนั้นออกเดินทางสู่วัดป่าภูผาสูง ชมวิวธรรมชาติบนยอดเขา แล้วมาปิดท้ายทริปสวยๆ ด้วยบรรยากาศวิวกังหันลมเขายายเที่ยง เดินชมวิว ปั่นจักรยานชมเขื่อนลำตะคอง กับเส้นทางรถไฟความเร็วสูงสายแรกของไทย สนใจสำรองจองห้องพักได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเพียงท่านละ 3,790 บาท จำกัดจำนวนเพียง 40 ท่านเท่านั้น สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับ
Small town summertime.
Sweet southern small town summertime.